ถึงกับน้ำตาซึม มาไทยครั้งแรก เจอคนไทยต้อนรับแบบคาดไม่ถึง เมื่อหนุ่มอเมริกันได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย ต้องพบกับความใหญ่โตมโหฬารของประเทศไทย และได้ลองชิมไข่เจียวราดข้าวของไทย ซึ่งเป็นอาหารธรรมดาข้างทาง แต่ถึงกับเอ่ยปากว่ากินมาแล้วทั่วอเมริกา ยังไม่อร่อยเท่าที่ประเทศไทยแม้แต่คำเดียว โดยหนุ่มชาวอเมริกันคนนี้มีชื่อช่องว่า In My Dream ได้มาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เขาก็เพิ่งเปิดช่องได้ไม่นาน และมีคนติดตามยังไม่เยอะ ยังไงเพื่อนๆไปกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเขาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีผู้ติดตามหลักร้อยเอง ซึ่งการมาเมืองไทยของเขาในครั้งนี้ เขาก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ทั้งความมีน้ำใจของแม่ค้า ความซื่อสัตย์ของคนขายของ ที่แม่ค้าไม่ได้เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งหนุ่มอเมริกันคนนี้ เขาไม่ได้พักอยู่ในใจกลางกรุงเทพโดยตรง แต่เขาพักอยู่แถวชานเมืองของกรุงเทพ ก็คือจังหวัดนนทบุรีนั่นเองนะครับ สำหรับจังหวัดนนทบุรีก็มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร และก็มีคนอาศัยอยู่หลายล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับจังหวัดนนทบุรีนี้ก็ไม่ได้มีความเจริญน้อยไปกว่ากรุงเทพแต่อย่างใดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดของกรุงเทพก็ว่าได้ โดยในตอนเช้าตอนที่อยู่ที่คอนโด เขาก็ได้เผยเห็นภาพมุมสูง ของตึกรามบ้านช่องที่กว้างสุดหูลูกตา และบนถนนก็มีรถราอยู่เต็มไปหมด ภาพมันก็ดูน่าทึ่งมาก เขาถึงกับพูดพูดออกมาว่า โอ้เมืองนี้มันช่างใหญ่โตมโหฬารจริงๆ และเมืองนี้ก็มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ มีโรงภาพยนตร์ขนาดใหญ่อีกด้วย และตอนที่เขาเดินลงมาข้างล่างของคอนโดนั้น เขาก็ได้บอกว่าคอนโดนี้มันเจ๋งมาก และที่นี่ก็ยังสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ และระหว่างที่เขาเดินชมวิวอยู่นั้น เขาก็ได้ชี้ให้ดูว่าข้างหน้าไม่ไกล จะมีสถานีรถไฟฟ้าอยู่ ซึ่งช่วงที่เขากำลังพูดอยู่นั้น ก็มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านมาพอดี เขาก็ชี้ดูว่าดูสิเพื่อน ข้างบนกำลังมีรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ มันดูน่าทึ่งจริงๆ เขาก็คงจะทึ่งกับระบบขนส่งสาธารณะของไทยมากเลยจริงๆนะครับ เพราะไม่น่าเชื่อว่าประเทศแบบนี้จะมีระบบขนส่งสาธารณะ ที่ทันสมัยแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ และระหว่างที่เขาเดินไป เขาก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆตามท้องถนน ก็มีรถอยู่เต็มไปหมด แล้วเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆตอนนี้ ฉันอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ก่อนหน้านี้ผมอยู่ที่อเมริกา ฝันเป็นจริงแล้ว และเขายังบอกว่าเขาได้ลองไปนั่งรถไฟฟ้าของไทยแล้วมันสบายมาก มันใช้งานได้ง่ายมากจริงๆ สามารถนั่งไปเข้าเมืองโดยไม่มีปัญหาใดๆ และเขาก็ยังบอกอีกว่า ถ้าหากคุณมีปัญหาต้องการความช่วยเหลือ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของรถไฟฟ้าจะคอยช่วยเหลือคุณโดยไม่รีรอ พวกเขาจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่และเต็มใจมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับ และช่วงที่เขาเดินมาถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้ว เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า ดูโครงสร้างพื้นฐานของที่นี่สิ ทำไมมันสะอาดอย่างนี้ สะอาดไปทุกที่เลย และระหว่างนั้นเอง เขาก็ได้พูดเปรียบเทียบขึ้นมาว่า ถ้าหากคุณจะเปรียบเทียบเมืองที่ผมอาศัยอยู่ในอเมริกานั้น ผมบอกตามตรงเลยว่ายังตามหลังประเทศไทยอยู่เลยสำหรับความสะอาด และความเป็นระเบียบวินัยของที่นี่ ซึ่งแม้ว่าเขาจะเดินเข้าไปในลิฟต์แล้วก็ตาม เขาก็ได้ถ่ายให้ดูพื้นของลิฟต์และยังบอกว่าดูสิมันสะอาดแค่ไหน ถ้าเป็นอเมริกาคุณจะดูไม่ได้เลย เขายังพูดต่ออีกว่า ถ้าเป็นที่อเมริกาหรือที่บ้านของเขานั้น จะไม่สามารถทำได้แบบนี้เลย คนไทยนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ และตอนที่เขาเดินขึ้นมาบนชานชาลาแล้ว เขายังชมอีกว่า ดูสิเพื่อนๆ บนพื้นไม่มีขยะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว มันสะอาดมาก และที่นี่ไม่มีคนไร้บ้านเลย สำหรับคนไร้บ้านที่อเมริกา เขาจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่าโฮมเลสนะครับ ก็จะเป็นคนเร่ร่อน คนจรจัด ส่วนมากก็จะนอนตามพื้นถนน หรือว่าพื้นชานชาลาของรถไฟในอเมริกา ภาพนี้ก็เห็นจนชินตาไปแล้วนะครับ แต่สำหรับกรุงเทพของประเทศไทยนั้น จะไม่มีคนจรจัด มานอนตามพื้นที่ในสถานีรถไฟ เพราะว่า ของเมืองไทยนั้นก็จัดการเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ และเขายังได้พูดต่ออีกนะครับว่า ที่นี่ไม่มีใครตะโกน หรือว่าพยายามมาคุกคาม มาทำร้ายคุณเลย ที่นี่มันก็ปลอดภัยมากจริงๆ และระหว่างที่เขาเดินลงมาจากชานชาลาแล้ว เขายังได้พูดอีกว่า ดูสิเพื่อนๆเมืองนี้มันช่างใหญ่โตจริงๆเลย เปรียบเทียบกับที่อื่นไม่ได้เลยมันใหญ่โตมาก และเหตุการณ์ต่อไปนี้เองก็ทำให้เขาประทับใจกับความมีน้ำใจ และความซื่อสัตย์ของคนไทยจริงๆ เพราะตอนที่เขากำลังเดินอยู่ เขาก็บอกว่าตอนนี้เขาหิวแล้ว เขาจะไปหาอะไรกินสักหน่อย และด้านหน้าเขาก็มีร้านค้าที่ขายของตั้งอยู่ริมข้างทาง เขาจึงเดินไปดูว่าที่นี่ขายอะไร ซึ่งร้านนี้ตั้งอยู่ใต้สะพานลอยนั่นเอง ก็เป็นร้านค้าขายกับข้าวเล็กๆตั้งอยู่ แล้วก็มีแม่ค้าที่เป็นผู้หญิงยืนขายของอยู่ ในร้านค้าของเธอก็มีขายพวกข้าวไข่เจียว ไก่ย่าง ลูกชิ้นทอด แต่ว่าแม่ค้าคนนี้ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะพวกเขาก็ใช้ภาษามือคุยกัน หนุ่มอเมริกันก็ถามว่ามีข้าวขายไหม ซึ่งเขาเองก็ได้ชี้ไปที่ข้าวไข่เจียวใส่กล่องที่วางอยู่ เขาก็ได้สั่งมาหนึ่งกล่อง แล้วแม่ค้าก็ได้เอาไข่เจียวราดข้าวใส่ถุงหิ้วให้เขา และชูถุงซอสขึ้นมาเหมือนจะบอกว่าเอาซอสไหม แล้วแม่ค้าก็แถมซอสให้เขาไปด้วยหนึ่งถุง เขาเองก็ดีใจมา จึงพูดออกไปเป็นภาษาไทยว่า ขอบคุณครับ และหลังจากนั้นเขาก็ยื่นเงินให้ไปสี่สิบบาท ซึ่งแม่ค้าก็ได้ทอนให้เขาสิบบาท แม่ค้าก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มแต่อย่างใด ก็ขายราคาปกติ เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ดีมาก ไม่ได้ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใดนะครับ และหลังจากนั้นเขาก็ได้รีวิวบริเวณที่เขายืนอยู่ว่า ที่นี่มีร้านขายกับข้าวอยู่มากมาย คุณอยากกินอะไรก็ได้ ที่นี่มีขายของเต็มไปหมด หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปนั่งแวะพัก เพื่อจะลองกินข้าวไข่เจียวที่ป้ายรถเมล์ลองดู และก็ชมบรรยากาศรถวิ่งผ่านไปมา อย่างมีความสุขเลยทีเดียว และหลังจากที่เขากินเข้าไปแค่หนึ่งคำเท่านั้น เขาก็บอกว่า นี่มันของดีเลยเพื่อน และเขาก็ได้พูดกับกล้องเสือไปยังคนที่ดูคลิปว่า ถ้าหากคุณมากรุงเทพแล้ว ห้ามพลาดข้าวไข่เจียวเป็นอย่างเด็ดขาด เพราะว่ามันอร่อยจริงๆ เขาก็ยังบอกต่ออีกว่า เขาสาบานได้เลยว่า ข้าวไข่เจียวกล่องนี้ อร่อยกว่าที่เขากินที่บ้านเกิดของเขาที่อเมริกาเสียอีก ซึ่งก็กินไปเกือบจะหมดแล้ว เขาจะบอกอีกว่า เขาไม่รู้จะอธิบายยังไงว่ามันอร่อยขนาดไหน แต่คุณรู้ได้เลยว่า อร่อยจนเขากินไม่หยุดเลยทีเดียว และหลังจากที่เขากินข้าวเสร็จแล้ว เขาก็ได้ข้ามสะพานลอย เพื่อไปยังอีกฝั่ง ทันทีที่เห็นสะพานลอยเขาก็บอกว่า โอ้มันยอดมาก ซึ่งอาการก็คือทึ่งกับสะพานลอยของไทยนั่นเองนะครับ เขายังบอกอีกว่า เราไม่ต้องข้ามทางม้าลายเลยแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะข้ามไปยังไปรษณีย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เขาจะไปส่งของ จะลองดูว่าไปรษณีย์ของไทยจะเป็นเช่นไร และหลังจากที่ส่งของเสร็จแล้ว เขาก็ได้ออกมารีวิว ถึงการใช้บริการของไปรษณีย์ไทยนั้นว่ามันง่ายมาก พนักงานด้านในนั้นช่วยบริการเขาอย่างเต็มที่ เขายังบอกอีกว่า คุณรู้ไหมว่าราคามันถูกมากถูกจริงๆ แต่ถ้าเป็นที่อเมริกา คุณจะส่งของเพียงแค่กล่องเล็กๆ คุณจะใช้เงินก้อนโตเลยทีเดียว แต่ที่ประเทศไทย ราคาแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ก็ทำให้เขารู้สึกทึ่งกับไปรษณีย์ของไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ใช้บริการที่ไปรษณีย์ที่อเมริกา ก็ลองมาบอกราคากันหน่อยนะครับว่า มันแตกต่างกับราคาในประเทศไทยอย่างไรกันบ้างนะครับ และต่อมาหนุ่มอเมริกันคนนี้ ก็ได้พบเจอกับความซื่อสัตย์ของคนไทยอีกแล้ว โดยหลังจากนั้นเขาได้เดินออกมาในซอยเล็กๆ ก็ได้มาเจอกับร้านขายผลไม้ที่อยู่ข้างทาง ซึ่งก็เป็นสุภาพสตรีคนหนึ่งขายของอยู่ หลังจากทั้งคู่เจอกันก็พูดคำว่าสวัสดีครับ แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดี ที่คนไทยสามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างดี ไม่เอารัดเอาเปรียบ ไม่ขายของเกินราคา เป็นคนซื่อสัตย์ในอาชีพของตัวเองนั่นเอง โดยที่หนุ่มอเมริกันได้เลือกซื้อผลไม้อยู่หลายอย่าง แต่แม่ค้าก็ไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แต่แม่ค้าก็แนะนำว่าผลไม้ชนิดนี้ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือมะละกอ และเขายังได้สั่งแตงโมอีกด้วย และช่วงเวลาที่เขาจ่ายเงินนั่นเอง ก็ได้ยินแม่ค้าพูดว่าราคา สี่สิบ บาท ซึ่งสำเนียงของแม่ค้า ฝรั่งเองก็อาจจะเข้าใจและได้ยินว่า หกสิบ หรือ หกสิบ บาทนั่นเองนะครับ ดังนั้นจึงทำให้เขายื่นเงินไปให้แม่ค้าเป็นเงิน หกสิบ บาท แต่แม่ค้าที่เป็นคนไทยคนนี้ก็ไม่ได้เอาเปรียบชาวต่างชาติเลย แม้ว่าแม่ค้าจะพูดอังกฤษไม่ได้ก็ตาม พอชาวต่างชาติคนนี้ยื่นเงินไป แม่ค้าเลยบอกว่าเอาแบงค์ห้าสิบมาใบเดียว ราคาแค่ สี่สิบ ไม่ใช่ หกสิบ บาท และแม่ค้ายังได้ทอนเงินกลับไปอีก สิบ บาท เท่ากับราคาของสินค้าก็คือ สี่สิบ บาท ซึ่งแม่ค้าคนไทยคนนี้ก็ไม่ได้เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแต่อย่างใด ถือว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดี ไม่เอารัดเอาเปรียบ นักท่องเที่ยวเลยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้ หนุ่มอเมริกาคนนี้ก็เลยพูดภาษาไทยขึ้นมาว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ก็สร้างความประทับใจให้เขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นแถบเพื่อนบ้านใกล้เคียงไทย หนุ่มต่างชาติคนนี้อาจจะโดนฟัน โดนขกราคา จนหัวเบะก็เป็นได้เลยนะครับ และหลังจากที่ซื้อเสร็จแล้ว เขาก็ได้โชว์ให้ดูถุงผลไม้ของเขาว่า ผลไม้ทั้งหมดนี้แค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากถูกจริงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้เดินมาเรื่อยๆ ก็ได้เห็นภาพวิวบรรยากาศของแถวนนทบุรี มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปมาดูสวยงามมากเลยทีเดียว หลังจากนั้นเขาก็ได้พาไปดูในห้างโลตัส ซึ่งเขาบอกว่า ห้างนี้เป็นห้างที่ใหญ่มากๆ และมีของขายอยู่เต็มไปหมด เขาก็ยังรีวิวให้ดูร้านค้าต่างๆ ที่มีอยู่มากมายในห้างแห่งนี้ เขาบอกว่า ที่นี่มันเจ๋งสุดๆไปเลย ซึ่งมันต่างจากที่อเมริกาอย่างสิ้นเชิง ที่นี่มีอาหารให้เลือกมากมาย เลือกจนไม่ถูก แต่ที่อเมริกาบ้านของผม คุณอาจจะกินของได้แค่บางอย่างเท่านั้น ไม่ได้มีของให้เลือกมากมายแบบนี้แต่อย่างใด หลังจากนั้น เขาก็เดินกลับไปยังคอนโดระหว่างที่เขาเดินไป เขาก็ยังพูดชมไม่หยุดว่าดูสิ พื้นที่ทุกคนทุกแห่ง ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียว พวกเขาทำได้อย่างไรกัน และเขายังบอกอีกว่า ที่นี่มันปลอดภัย ไม่มีใครมาตะโกนใส่คุณหรือมาคุกคามจะทำร้ายคุณเลย ไม่มีคนไร้บ้านมานอนเกลื่อนกลาด ไม่มีคนมายืนฉี่อยู่แถวนี้ และไม่มีใครมารบกวนขอเงินคุณอีกด้วย และช่วงนั้นเอง เขาก็ได้พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือ และมีน้ำตาคลอคลอ โดยเขาพูดขึ้นมาว่าเขาฝันมานานแล้วที่อยากจะอยู่ในสถานที่แบบนี้ สถานที่ที่รู้สึกอยู่แล้วมีความสุข มีความสบายใจปลอดภัย และในที่สุดฝันของเขาก็เป็นจริงแล้ว เขาอยู่ที่นี่แล้วที่ประเทศไทยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าอเมริกายุคนี้ดูโทรมและพังมากจริง ไม่ว่าชาวต่างชาติคนไหน ประเทศใดก็ตาม หากได้มาเห็นเมืองไทยในยุคนี้ต้องบอกว่า เมืองไทยในปัจจุบันนี้น่าอยู่กว่ายุโรปและอเมริกาอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับ และหลังจากที่เขามาถึงคอนโดแล้ว เขาก็ได้ถ่ายภาพมุมสูงให้ดูอีกครั้ง ก็เป็นภาพวิวที่สวยงามเป็นอย่างมาก มองออกไปก็เห็นตึกรามบ้านช่องสวยงาม และเป็นเมืองที่มีความใหญ่โตมากมายเลยทีเดียว มีรถรามีความคึกครื้นอยู่เต็มไปหมดนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มอเมริกัน ได้ชื่นชมคนไทยและประเทศไทยว่า ที่นี่มีผู้คนมีความซื่อสัตย์ มีน้ำใจและยังบอกอีกว่า เมืองไทยคือเมืองในฝัน รู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่บ้านเกิดของเขาที่อเมริกาเสียอีกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็น จากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ